สวัสดีค่ะวันนี้พี่อ้อมจะมาสอนทำมีดนินจาสุดเท่แบบนี้นะคะ วิธีการทำไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลย นี่ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เตรียมกระดาษ A4 แล้วก็เทปใสขนาดเล็กมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการพับครึ่งกลางกระดาษทางสั้นค่ะ วางกระดาษในแนวตั้งนะคะ แล้วก็ทำการพับครึ่งลงมาได้เลย นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการตัดแบ่งออกเป็น2ส่วนเลยค่ะ ตัดตามรอยที่เรารีดไว้เลยนะคะ วันนี้พี่อ้อมก็จะใช้คัตเตอร์ตัดตามรอยออกไปเลย คุณผู้ชมจะใช้เป็นกรรไกรก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้กระดาษแค่ชิ้นเดียวนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็วางในแนวตั้งแบบนี้เลย แล้วพับครึ่งลงมาแบบนี้เลยนะคะ จัดส่วนมุมของกระดาษทั้งสองฝั่งให้ตรงกันค่ะ แล้วรีดขอบด้านบนได้เลย นี่นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วค่ะ เราก็ทำการพับครึ่งมาอีกหนึ่งครั้งนะคะ แบบนี้เลย ใช้มือกดกระดาษอีกฝั่งหนึ่งไว้นะคะ เพื่อไม่ให้ตัวกระดาษเคลื่อนนะคะ แล้วก็ทำการรีดที่ขอบได้เลย แล้วเปิดขึ้นแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะพับส่วนมุมเข้ามาแบบนี้เลย ทำเหมือนกันสองฝั่งเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ทำการรีดได้เลย เสร็จแล้วนะคะ เราจะทำการพับเข้ามาอีกหนึ่งครั้งค่ะ นี่นะคะ ส่วนมีดก็จะเป็นปลายแหลมๆแบบนี้เลย นี่ค่ะ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย นี่นะคะ แล้วขั้นตอนต่อมาค่ะ เราจะหมุนกระดาษมาในแนวนี้นะคะ แล้วพับมุมเข้ามาเหมือนเดิมเลยค่ะ จุดนี้นะคะ เราจะเว้นขอบด้านบนไว้ข้างละ1เซนนะคะ เราจะไม่พับเข้ามาชิดเส้นแบ่งครึ่งกลางนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เราจะให้ส่วนมุมของกระดาษตรงกับเส้นแบ่งครึ่งกลางนะคะ แต่ว่าขอบด้านบนเราจะเหลือไว้ข้างละครึ่งเซนค่ะ นี่นะคะ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย นี่นะคะ ก็จะเป็นช่องกว้าง1เซนติเมตรนะคะสำหรับไว้ประกอบกับด้ามนะคะ ส่วนนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราจะหมุนกระดาษกลับมาในแนวเดิมค่ะ แล้วพับขอบกระดาษเข้ามานะคะ ให้ขอบกระดาษตรงกับเส้นแบ่งครึ่งกลางค่ะ แบบนี้เลย นี่นะคะ ช่วงนี้กระดาษค่อนข้างจะหนานะคะ คุณผู้ชมหรือว่าน้องๆก็ค่อยๆพับเข้ามานะคะ นี่ค่ะ จัดส่วนปลายให้แหลมๆเลยนะคะ นี่ค่ะ พับเข้ามาแบบนี้เลย แล้วก็ทำการรีดให้เรียบๆเลยนะคะ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ นี่ค่ะ วิธีการพับไม่ยากเลยนะคะ น้องๆพับไปพร้อมกับพี่อ้อมเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้เทปใสนะคะ ติดตรงกลางแบบนี้เลย นี่นะคะ ติดเข้ามาเลย นี่นะคะ เพื่อให้กระดาษทั้งสองฝั่งติดกันแล้วก็ไม่เปิดขึ้นนะคะ เราก็จะใช้เทปใสล็อกไว้แบบนี้เลย นี่ค่ะ ติดมานะคะ โดยเราจะเว้นช่องตรงนี้ไว้นะคะ เพื่อประกอบกับด้ามนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะทำในส่วนของด้ามนะคะ วันนี้พี่อ้อมก็จะใช้อีกสีหนึ่งค่ะ โดยใช้กระดาษ A4 นะคะ ตัดแบ่งครึ่งค่ะ แล้วม้วนไล่จากมุมขึ้นมาแบบนี้เลย นี่นะคะ เราจะม้วนให้มีขนาดความกว้างพอดีกับช่องที่เราเว้นไว้นะคะ นี่ค่ะ ม้วนมาแบบนี้เลย เราลองวัดดูก่อนก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าได้ขนาดที่พอดีแล้วนะคะ เราก็ทำการใช้เทปใสติดไว้ได้เลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ทำการตัดส่วนปลายแหลมๆตรงนี้ออกไปเลย หรือว่าคุณผู้ชมจะไม่ตัดก็ได้นะคะ เพราะว่าเราจะประกอบเข้าไปกับตัวมีดอยู่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็หาอุปกรณ์นะคะ เปิดช่องตรงนี้ค่ะ จะได้ประกอบด้ามเข้าไปได้ง่ายๆนะคะ นี่ค่ะ เราก็ทำการสวมด้ามเข้าไปได้เลย นี่ค่ะ เราจะสวมเข้ามาแบบนี้เลยนะคะ ใส่เข้ามาลึกๆเลยก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วพี่อ้อมก็จะใช้เทปใสนะคะ ล็อกตัวด้ามแล้วก็ตัวมีดให้ติดกันแบบนี้เลยค่ะ ติดทั้งสองด้านเลยนะคะ เมื่อเวลาเราเล่นนะคะ ด้ามแล้วก็ตัวมีดจะได้ไม่ต้องหลุดออกจากกันค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราจะทำการตัดส่วนที่เกินออกไปเลย โดยจะให้ด้ามนะคะ มีความยาวอยู่ที่ 10 เซนติเมตรค่ะนี่นะคะ เสร็จแล้วเราจะทำห่วงนะคะ ประกอบเข้ากับตัวด้ามค่ะ โดยจะใช้กระดาษส่วนที่เหลือนะคะ มาทำการพับแบบนี้ค่ะ พับให้มีความกว้างอยู่ที่ครึ่งเซนติเมตรนะคะ แล้วพับขึ้นมาเรื่อยๆเลย นี่นะคะ พับมาแค่ครึ่งหนึ่งของกระดาษก็พอนะคะ นี่ค่ะ ส่วนห่วงตรงนี้นะคะ คุณผู้ชมจะใช้กระดาษอีกสีหนึ่งก็ได้นะคะ ก็เพิ่มความสวยงามสดใสไปอีกแบบหนึ่งค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็จะทำการตัดส่วนที่เกินออกไปได้เลย นี่นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ ต่อมานะคะ เราจะใช้เทปใสติดทับส่วนนี้ไปเลยนะคะ ส่วนที่เปิดออกนะคะ นี่ค่ะ ใช้เทปใสติดทับลงไปเลย นี่ค่ะ แล้วเราก็ทำการโค้งแบบนี้นะคะ ม้วนมาแบบนี้เลย แล้วกะระยะให้มีความพอดีนะคะ เสร็จแล้วก็ตัดส่วนที่เกินออกไปเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็นำห่วงนะคะ มาประกอบเข้ากับด้ามแบบนี้เลย นี่นะคะ พับให้เล็กๆนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้เลย นี่ค่ะ โดยขนาดของห่วงนะคะ ให้คุณผู้ชมกะระยะเอาเลยนะคะ เอาตามความพอดีเลยนะคะ นี่ค่ะ ใส่เข้ามาเลย เสร็จแล้วเราก็ทำการจัดให้เป็นวงกลมแบบนี้เลยนะคะ ดัดกระดาษให้เป็นวงกลมแบบนี้เลย นี่ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ พี่อ้อมก็จะทำการล็อกโดยการใช้เทปใสติดตรงกลางแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ติดล็อกไว้อีกหนึ่งชั้นแบบนี้เลย นี่ค่ะ เพียงแค่นี้มีดนินจาของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ